ข่าวใหญ่นะครับ ผลจากการวิจัยผลทดสอบ PISA ออกมาเมื่อปี สองพันสิบแปด การทดสอบ PISA เมื่อ สองพันสิบแปด เนี่ย พบว่าเด็กไทยเนี่ยมีทักษะในการแยกแยะข่าวปลอมเนี่ยรั้งท้ายของโลก นี่เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับสำหรับ ประเด็นของสัปดาห์นี้ ต้องย้อนก่อนนะครับว่า PISA เนี่ยคืออะไรเผื่อหลายๆท่านเนี่ยไม่รู้จัก PISA PISA เนี่ยย่อมาจาก Program for International Student Assessment ซึ่งวัดทักษะของ เด็กอายุ สิบห้า เนี่ย สามหัวข้อหลักก็คือคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ แล้วก็การอ่านจับใจความ ซึ่ง จะทดสอบกันทุก สาม ปี ครั้งล่าสุดนี่ก็คือปี สองพันสิบแปด ส่วนของปีนี้นี่ก็จัดไม่ได้เพราะติดโควิดต้องเลื่อนไปเป็นปีหน้า ครั้งเมื่อปี สองพันสิบแปด เนี่ยไทยได้อันดับที่คณิตศาสตร์เนี่ยได้อันดับที่ ห้าสิบแปด นะครับ จาก เจ็ดสิบเก้า ประเทศ ทั่วโลก ที่เข้าการทดสอบ ขณะที่วิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่ที่อันดับที่ ห้าสิบสี่ แล้วก็การอ่านเนี่ยอยู่อันดับที่ หกสิบเจ็ด จาก เจ็ดสิบเก้า ซึ่งก็เรียกว่าอันดับPISAของไทยเนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะการอ่านเนี่ยถือว่าแย่สุดเลย อยู่ หกสิบเจ็ด จาก เจ็ดสิบเก้า เนี่ย อันนี้ก็เลยเป็นปัญหานะครับ คือPISAเนี่ยจัดโดยเขาเรียกว่าองค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจหรือว่า โอ อี ซี ดี ซึ่งเป็น กลุ่มประเทศพัฒนาแล้วที่มีเศรษฐกิจดีเนี่ยเขาเขาสร้างองค์กรความร่วมมือขึ้นมา แล้วเขาก็สร้างการทดสอบที่เรียกว่าPISAเนี่ยขึ้นมา เพื่อที่จะได้ดูว่าพัฒนาการของเด็กด้านคณิตศาสตร์ด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็อ่านอ่านจับใจความเนี่ยมีขนาดไหนเพื่อจะได้รู้ สภาพปัจจุบันของแต่ละประเทศ แล้วก็หาแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขนะครับซึ่ง โอ อี ซี ดี เนี่ยปัจจุบันก็มีสมาชิก สามสิบ กว่าประเทศ ก็ไม่ได้รวมแต่ประเทศพัฒนาแล้วอย่างเดียว ก็เริ่มมีประเทศแบบรายได้ปานกลางใกล้ๆไทยอย่างเงี้ยอย่างเม็กซิโกอย่างชิลีอะไรพวกเนี้ยเข้าร่วมด้วย แต่ว่าการทดสอบของPISAเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทดสอบแค่เฉพาะประเทศ โอ อี ซี ดี นะครับเพียงแต่ว่าประเทศ โอ อี ซี ดี เนี่ยเป็นประเทศต้นทางที่แบบ จัดPISAขึ้นมาเพื่อเพื่อทดสอบตอนแรกก็ทดสอบแต่เฉพาะในประเทศของตัวในกลุ่มของตัวเองแหละครับแต่ตอนหลังก็คือทดสอบประเทศต่างๆทั่วโลกเลยว่าแต่ละประเทศเนี่ยเออทักษะการศึกษาของเด็กเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ซึ่ง นอกจากสามอย่างนอกจากคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วก็เรื่องของการอ่านแล้วเนี่ยPISAเนี่ยยังทดสอบเฉพาะทางอื่นๆเช่นการแก้ไขปัญหา นะครับความรู้ด้านการจัดการทางการเงินหรือที่เราเรียกว่า financial literacy ซึ่งล่าสุดเนี่ยปี สองพันสิบแปดเนี่ยก็จะมีเรื่องของ digital literacy ไอ้ digital literacy เนี่ยคืออะไรก็คือทักษะสำคัญในการ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งสำคัญสำคัญเนี่ยก็คือการอ่านการ present งานการอะไรต่างๆ แต่ว่า PISA เนี่ยวัดที่เรื่องของการอ่านการวิเคราะห์การจับใจความ และล่าสุดเนี่ยก็คือการพูดถึงเรื่องของการที่ว่าเด็กเนี่ยสามารถแยกแยะ ข้อเท็จจริงกับความคิดเห็นได้หรือไม่ แล้วก็สามารถแยกแยะข่าวปลอมข่าวเท็จได้หรือไม่นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือตอนเนี้ยจากข้อมูลทางสถิติเขาบอกว่าเด็กอายุ สิบห้า เนี่ย ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยตอนปี สองพันสิบสองเนี่ยที่ PISA ทดสอบปี สองพันสิบสองเนี่ยเขาบอกว่าเด็กอายุ สิบห้า เนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตออนไลน์ต่างๆเนี่ยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่พอเป็นปี สองพันสิบแปด เนี่ยใช้ถึง สามสิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งเกือบจะเท่าเวลาทำงานเฉลี่ยของผู้ใหญ่ในประเทศ เครือข่าย โอ อี ซี ดี เลย ดังนั้นตอนนี้เขาบอกว่าการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วต่อไปน่าจะเพิ่มขึ้นอีก แต่ประเด็นปัญหาก็คือการเรียนรู้ทักษะดิจิทัลเนี่ยเรื่องของการวิเคราะห์แยกแยะการค้นหาข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้ก้าวทันกับจำนวนปริมาณผู้ใช้หรือว่าช่วงเวลาที่เด็กเนี่ยใช้ในการอยู่ในโลกออนไลน์เลย ทีนี้ PISA เนี่ยเขาเขาวัดอะไรบ้างนะครับเขาเขามีคำถามครับใน PISA ปี สองพันสิบแปด เนี่ยเขาถามว่าระหว่างที่นักเรียนเนี่ยอยู่ในโรงเรียนเนี่ยพวกเขาได้รับการสอนในเรื่องดังกล่าวต่อไปนี้หรือไม่ เรื่องแรกคือวิธีการใช้ keyword หรือว่าคำสำคัญในการค้นหา ไม่ว่าจะเป็น Google ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Yahoo นะครับที่บอกว่าเนี่ยให้แบบว่าไปใช้ Google ไปใช้ Yahoo อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้เวลาอยากจะหาข้อมูลก็ไม่รู้ว่าจะหายังไง บางทีก็ไปเชื่อโซเชียลมีเดียโดยที่แบบไม่รู้ว่าจะเอา keyword ต่างๆเนี่ยไปค้นหาใน Search Engine อย่าง Google อย่าง Yahoo ยังไง อันที่สองเนี่ยเขาถามว่าวิธีการตัดสินใจว่าจะเชื่อข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตหรือไม่เนี่ยเป็นอย่างไร อันที่สามเขาถามว่าวิธีการเปรียบเทียบหน้าเว็บที่แตกต่างกัน แล้วก็การตัดสินใจว่า เว็บไซต์หรือข้อมูลอันไหนเนี่ยมีประโยชน์ต่องานของพวกเขามากกว่ากัน ก็คือพูดง่ายๆคือให้แยกแยะให้ออกได้นะครับ เช่นว่า เว็บไหนลงท้ายด้วย ดอท คอม ดอท org ดอท edu ดอท gov ใช่ไหมครับ เว็บไหนเป็นของรัฐบาล เว็บไหนเป็นของเอกชน เว็บไหนเป็นองค์กรสาธารณะ อันเนี้ย เด็กแยกแยะได้ไหม ความน่าเชื่อถือระดับความน่าเชื่อถือของข้อมูลเนี่ยเด็กแยกแยะได้ไหม อันที่สี่นะครับเขาบอกว่า เป็นเรื่องของการทำความเข้าใจผลจากการเผยแพร่ข้อมูล ต่อสาธารณะทางออนไลน์ ก็คือพูดง่ายๆคือรับผลนะว่าถ้าคุณเผยแพร่ไปเนี่ยมีทั้งผลบวกและผลลบ รวมถึงแม้กระทั่งการที่แบบว่าเผยแพร่ข้อมูลปลอมเนี่ยจะถูกดำเนินคดีเนี่ย เด็กทราบหรือไม่ นะครับ อันนี้ข้อสี่ ข้อห้าเนี่ยคือการอธิบายสั้นๆด้านล่างลิงก์ในรายการผลลัพธ์ของการค้นหาคล้ายๆพวกแฮชแท็กหรือว่าไอ้พวกคำ keyword สำคัญที่จะให้เราเข้าไปดูต่อได้ เพื่อให้เขาแบบเรียนรู้ทักษะการค้นหา ข้อที่หกเนี่ยคือวิธีการตรวจสอบว่าข้อมูลใดเป็นความคิดเห็นส่วนตัว หรือมีความโน้มเอียง ก็คือแยก fact หรือว่าข้อเท็จจริง ออกจาก opinion หรือว่าความคิดเห็น อันนี้สำคัญนะครับ ส่วนอันที่เจ็ดเนี่ยเป็นเรื่องของการตรวจอีเมล phishing หรือ spam ที่ชอบ ชอบเข้ามาแบบว่าทุกท่านคงเคยได้รับบ้างแหละอีเมลส่งมาว่าเนี่ยคุณเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลคุณจะได้โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่หากคุณกดลิงก์นี้เข้าไปอะไรเงี้ย นะครับก็มีเจ็ดข้อซึ่งผลเนี่ย ปรากฏว่านักเรียนในกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี หรือว่าเรียกว่ากลุ่มประเทศพัฒนาเนี่ย โดยเฉลี่ยเนี่ยห้าสิบสี่ประเทศ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนในประเทศกลุ่มนี้ได้รับการอบรมแล้วก็สอนอยู่ในโรงเรียนนะครับ พอเขาลงมาเจาะข้อมูลอีกเขาบอกว่าในประเทศ โอ อี ซี ดี เนี่ยนักเรียนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศออสเตรเลียแคนาดาเดนมาร์กแล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้รับการ ฝึกอบรมเรื่องของวิธีการแยกแยะข้อมูลในขณะที่อิสราเอลรัสเวียสโลวาเกียสโลเวเนียสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีการอบรมน้อยกว่ากลุ่มประเทศแรกๆหน่อยก็คือมีอบรมประมาณสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากเรื่องเจ็ดข้อนะครับว่าเด็กเนี่ยมีการเรียนการสอนเจ็ดข้อดังกล่าวเนี่ยในโรงเรียนของตัวเองแล้วหรือเปล่าเนี่ยเขายังทดสอบต่อไปด้วยว่าเด็กเนี่ยมีความความรู้ความสามารถหรือทักษะในการจัดการกับการแยกแยะข่าวปลอมหรือว่าพวกอีเมลสแปมอีเมล phishing ต่างๆยังไงโดยเขามีการให้ทดสอบว่าเด็กเนี่ย จะกด คิดคิดว่ามีการมีอีเมลส่งมาเช่นว่าคุณถูกรางวัลที่หนึ่งคุณจะได้รับโทรศัพท์มือถือหากคุณคลิกลิงก์ดังกล่าวต่อไปนี้ คุณคิดว่ามันเหมาะสมไหมเนี่ยก็น่าสนใจครับว่าเด็กเนี่ยจำนวนมากเนี่ยก็บอกว่าเออโดยเฉพาะในประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย บอกว่าไม่เหมาะสมเออส่วนใหญ่บอกว่าไม่เหมาะสมเนี่ยเขาก็จะวัดทักษะอย่างเงี้ยนะก็คือวัดดูด้วยว่ามีการเรียนการสอนไหมแล้วก็ดูว่าสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆเนี่ยได้อย่างไรบ้าง โดยที่ความน่าสนใจเนี่ยก็คือเมื่อวัดออกมาแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้อยากให้ทุกท่านดูภาพที่ขึ้นนะครับภาพที่เป็นกราฟเป็นตารางต่างๆนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าประเทศที่อยู่คะแนนแถวบนสุดเนี่ยนะครับ ต้องต้องบอกก่อนนะครับอธิบายให้ฟังก็คือทางด้าน ตรงกลางเนี่ยคือ ศูนย์จุดศูนย์ ก็คือเขาเรียกว่าตรงกลางเนี่ยคือคือค่ากลางส่วนถ้าเกิดไปในทิศทางที่ดีเนี่ยก็คือไปทางขวาก็คือเป็นแบบบวก ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด แล้วก็สูงสุดก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ในขณะที่ทางซ้ายเนี่ยคือไปทางแย่ก็คือลบ ศูนย์จุดสอง ลบ ศูนย์จุดสี่ ลบ ศูนย์จุดหก ประเทศที่ มีค่าประสิทธิภาพสูงเนี่ยสูงที่สุดเลยเนี่ยนะครับก็ สหราชอาณาจักรครับหรือว่าอังกฤษนะครับแล้วก็รองลงมาก็คือญี่ปุ่นนะครับถัดมาเนี่ยก็คือเยอรมันเนเธอร์แลนด์แล้วก็เดนมาร์กอันนี้ห้าอันดับแรกนะครับหลังจากนั้นไล่มาจะเป็นพวกไอร์แลนด์ฟินแลนด์สิงคโปร์ ในขณะที่ห้าอันดับรั้งท้ายของทั้งโลกที่เขาวัดมาแล้วในจำนวนประเทศเจ็ดสิบเก้าประเทศเนี่ย ปรากฏว่าไทยอยู่ในนั้นด้วยครับโดยที่ไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ลบ ศูนย์จุดเจ็ด ซึ่ง ต่ำกว่าไทยเนี่ยมีประเทศเดียวก็คืออินโดนีเซีย นั่นหมายความว่าไทยกับอินโดเนี่ยแทบจะคือถ้าเราดูกราฟเนี่ยจะเห็นเลยว่าไทยกับอินโดเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันเรียกว่าพูดง่ายๆคือรั้งบ๊วยของโลก ก็คือ กราฟเนี่ยกำลังจะบอกว่า เด็กไทยเนี่ยขาดทักษะในการแยกระหว่าง ข้อเท็จจริงกับความคิดเห็นหรือไม่สามารถแยกแยะไอ้พวกอีเมลสแปมหรือว่าไม่สามารถที่จะรู้ว่าจะเข้าไปค้นหา keyword ยังไงจะแยกแยะความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์หรือข้อมูลต่างๆได้มากน้อยขนาดไหน ขณะเดียวกันครับ นอกจากแต้มคะแนนแล้วเนี่ยเขามีเขาวิเคราะห์ต่อครับว่ามันมีปัจจัยอีกสองอย่างที่เขาเอามาคิดรวมด้วยอย่างแรกเนี่ยเขาดูครับว่า มีการเรียนการสอนมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับอันนี้อันนี้อันนี้เขาบันทึกไปแล้วอย่างที่พูดไปข้างต้นอันที่สองเนี่ยเขาพูดต่อครับว่า เขามาดูสถานะทางสังคมว่าสถานะทางสังคมเนี่ยทั้งทางสังคมทางเศรษฐกิจของเด็กในแต่ละประเทศเนี่ยกลุ่มที่ได้คะแนนน้อยกับได้คะแนนเยอะเนี่ย สถานะทางสังคมทางเศรษฐกิจเนี่ยมีผลหรือเปล่าปรากฏว่า เห็นไหมครับถ้าเราดูจากกราฟเนี่ยเราเห็นเลยว่านอกจากไอ้สีเขียวๆแล้วเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเส้นสีดำซึ่งมีหัวเป็นสีแดงกับสีเหลืองไอ้หัวสีแดงนี่ก็คือนักเรียนที่แบบว่า มีฐานะทางเศรษฐกิจไม่ดีทางฐานะทางเศรษฐกิจสังคมแบบค่อนข้างจะด้อยโอกาสหน่อยในขณะที่หัวสีเหลืองเนี่ยก็คือประเทศที่กลุ่มนักเรียนที่มีฐานะทางสังคมทางเศรษฐกิจค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นยิ่ง เส้นเนี่ยมันห่างเยอะเนี่ยก็แปลว่า ผลทดสอบเนี่ยมีความแตกต่างกันหมายถึงว่าประเทศที่ มีความต่างเยอะเนี่ยแปลว่านักเรียนกลุ่มที่มีฐานะทางเศรษฐกิจสังคมเนี่ยดีมักจะมีทักษะในการแยกแยะข้อมูลข่าวสารได้ดีกว่านักเรียนที่มีฐานะทางเศรษฐกิจสังคมด้อยกว่านะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญทีนี้ลองมาดูประเด็นของประเทศไทยเราจะเห็นว่าของประเทศไทยเนี่ยนอกจากที่ว่าทักษะเนี่ยต่ำเกือบสุดของโลกแล้วเนี่ยค่าความแตกต่างระหว่างนักเรียนที่มีฐานะดีกับฐานะยากจนเนี่ยต่างกันมากน้อยขนาดไหนจะพบเลยว่า เส้นเนี่ยสั้นมากนั่นหมายความว่าหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าไม่ว่านักเรียนที่จะมีฐานะดีหรือมีฐานะยากจนเนี่ย ล้วนเหมือนกันครับก็คือพูดง่ายๆคือทักษะในการวิเคราะห์แยกแยะข้อมูลข่าวสารในโลกออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ยแย่พอกันนะครับแทบจะไม่ต่างกันเลย สรุปงานวิจัยนี้นะครับก็คือเขาก็สรุปสรุปผลได้ว่าเนี่ยปัจจัยที่มีผลต่อทักษะในการ วิเคราะห์แยกแยะข้อมูลข่าวสารในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีสองปัจจัยหนึ่งก็คือการเรียนการสอนอยู่ในสถาบันการศึกษาว่าโรงเรียนเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมสำหรับ สำหรับเด็กในยุคดิจิทัลหรือไม่นะครับอันที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของสถานะทางเศรษฐกิจและสังคมเนี่ย มันก็มีผลครับ อาจจะไม่ได้มีผลโดยตรงแต่ว่าเขาก็บอกว่ามันมีผลโดยอ้อม แต่อย่างน้อยมีผลแน่นอนนะครับเพราะเห็นได้เลยจากในประเทศพัฒนาประเทศร่ำรวยหลายประเทศเนี่ยจะมีความแตกต่างกันในในในกลุ่มเด็กที่มีฐานะดีเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่ามีทักษะในการแยกแยะข้อมูลข่าวสารเนี่ยค่อนข้างดีกว่าเด็กที่มีฐานะยากจนนะครับ อันนี้ก็เป็นสองประเด็นที่ผลวิจัยผลทดสอบทาง PISA เนี่ยได้สรุปมา แต่สุดท้ายนะครับผลสรุปสุดท้ายเนี่ยเขากำลังจะบอกว่า ทั้งหมดเนี่ยที่เขาทำวิจัยมาเนี่ยเพื่อกำลังจะบอกว่าเนี่ยคือปัญหาของโลกยุคปัจจุบัน แล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ของระบบประชาธิปไตยด้วย เนื่องจากว่าการที่เราไม่สามารถแยกแยะข้อมูลข่าวสาร หรือว่าไม่แยกไม่ออกว่าอันไหนคือข่าวปลอมอันไหนคือข่าวจริง อันไหนคือข้อเท็จจริง อันไหนคือความเห็นเนี่ยมันส่งผลต่อส่งผลต่อการแบ่งขั้วทางการเมืองที่เริ่มจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆในประเทศต่างๆ มันส่งผลต่อการลดความไว้วางใจในสถาบันภาครัฐ ก็คือเดี๋ยวนี้ข่าวปลอมเนี่ยถูกปั่นออกมาโดยฝ่ายการเมืองทำให้เราไม่เชื่อข่าวสารของภาครัฐจนบางครั้งเนี่ยภาครัฐจะบริหารงานต่างๆเนี่ยในการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ อย่างเช่นไวรัสเนี่ยก็ทำได้ลำบากขึ้น เพราะว่าคนเนี่ยเริ่มแบบ ไม่ค่อยสนใจ ข่าวสารของทางภาครัฐแล้วก็ไปเชื่อข่าวปลอมมากกว่า แล้วก็สุดท้ายเนี่ยการที่คนเนี่ยมาเชื่อข่าวต่างๆพวกเนี้ย มันหมายความว่าไงครับการที่เราเชื่อข่าวปลอมก็แปลว่าเราได้ข้อมูลแบบไม่จริงไปก็นำไปสู่การตัดสินใจที่ผิด ซึ่งอันเนี้ย เป็นการบ่อนทำลายประชาธิปไตย อันนี้คือประเด็นสำคัญเลยที่เขาจะบอกว่าหากเราจะพัฒนาประชาธิปไตยได้ต่อไปในอนาคตเนี่ยการต่อสู้กับข่าวปลอม ข้อมูลปลอม ทักษะในการแยกแยะระหว่างความข้อเท็จจริงกับความคิดเห็นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะต้องฝึกสอนให้กับเยาวชนในทุกประเทศ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถรับมือกับปัญหาที่เรากำลังพบอยู่ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ได้ อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญครับ ก็มาดูกันต่อว่าหลังจากผล วิจัยผลทดสอบของ PISA ออกมาอย่างเงี้ย ผู้มีอำนาจในประเทศไทยเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจะมีท่าทีอย่างไรต่อผลทดสอบหรือว่าข่าวดังกล่าวที่เกิดขึ้น ก็เดี๋ยวมารอดูกันครับ